สวัสดี พวกเธออาจจะยังแบบว่า ดูฉันเรื่องผลิตภัณฑ์ของใช้อยู่นะ ทีนี้ไอ้นี้ใช่ไหม ฉันจะบอกเรื่องนี้เซตาฟิน ที่เป็นแบบนี้นะ ขอดูแป๊บนึงนะ ไม่ต้องดูด้วยวะ ไอตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนแบบว่า ข้นๆอะให้ดูอะไร วิดีโอมีค่าอีกแล้ว ไม่อยากให้ดูเลยว่ะ ดูนะ มันเป็นแบบข้นๆลงมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยข้นๆแบบ ข้นๆเลยอ่ะ ข้นๆแบบข้นๆเลยอ่ะ เออ แล้วคือแบบว่าทำไมรู้ไหม แบบ บอกฉันว่าให้ ให้ใช้ผ้าล้างไม่ใช่ใช้น้ำล้างออกอ่ะไม่ใช่ใช้น้ำล้างออกเทเซตาฟินพอประมาณลูบไล้ให้ทั่วบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดจนได้เป็นฟองละเอียด จากนั้นใช้ผ้าสะอาดหรือเช็ดกระดาษทิชชู่ เช็ดออกฟิล์มบางๆ ของเซตาฟินตัวนี้จะเคลือบผิวเพื่อรักษาความชุ่มชื้นและความอ่อนละมุนของผิว เป็น cleanser แบบเช็ดออกอะเธอ ไม่ต้องใช้น้ำ อืม ลองแล้วอุ้ย มันก็เคลือบไว้อะแล้วแบบเราเป็นคนสะอาดเราไม่ชอบไง ไม่คือแบบก็ยังไม่ลองใช้จริงจังแต่ตัวเล็กที่ให้มามันคือตัวเดียวกันไง แต่อีกตัวนึงอะไอตัวละห้าร้อยตัวนั้นอะดีดีมากอยู่ คือใช้แต่มันน้อยไปมากอะ สองร้อยกี่ มล. อะ ทำน้ำอีกแล้วเออ อ๋อ นี่อยากพูดเรื่องนี้รอครีมไงครีมมันไม่รู้ถ้าพรุ่งนี้มันอาจจะมาถึงบ้าน ฉันละสิฉันมีของอวด ถ้าชาตินี้พวกแกมีของใช้ในบ้านทุกวันอะ พวกแกต้องพวกแกจะต้องดีใจมากเลยเพราะพวกแกจะรู้สึกโอ้ว่ะ ด้วย <laughs> ใช่ป่ะ โอ้ฉันจะพูดเมื่อกี้ฉันจะบอกว่า พูดเรื่องอะไรวะอ๋อแรงตกกระทบ <laughs> ป่วยฉันฉันบอกว่า ไอ้สมัยก่อนที่ฉันยังคิดใช่ไหมล่ะหมายถึงว่าสมัยที่อยู่สยามแล้วเรียนฟิสิกส์ใช่ไหมมันก็จะมีฟิสิกส์ปฏิบัติกับฟิสิกส์นั่นใช่ไหมฉันจะพูดให้ฟังว่าฉันจำอะไรได้จนถึงวันนี้ขนาดทรมานขนาดนี้นะ จำเรื่อง แรงตกกระทบ <laughs> คือคืออยากตบมันนะเลย <laughs> แบบบอกว่าถ้าเธอตบเท่ากับ อะไรอ่ะ ถ้าถ้าน้ำทิพย์ตบเท่ากับ อะไรอ่ะ ลืมละช่างมันเถอะแรงตกกระทบเท่ากับผืนอะไรอ่ะเท่ากับเราถูก ตบเออประมาณเนี้ย เออประมาณนี้แหละ <laughs> ถ้าเราตบเท่าเท่ากับเท่ากับเราถูกตบเท่ากับ ถูกตบเท่ากับเราตบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ลืมแล้ว แต่แต่จำได้สมัยก่อนที่เราไปสอบไง ตลกว่า เออโหสะอาดมากนี่ฉันอยากอวดพวกแกมากฉันมีของใช้ในบ้านอวดพวกแกเยอะมากแต่ดูแล้วแต่ดูวิดีโอแล้วอย่าเพิ่งอิจฉาเข้าใจปะ เพราะไม่ใช่แบบฉันทุกคนที่จะมีของใช้ในบ้านใช้เข้าใจปะล่ะ <laughs> พวกแกจะต้องอิจฉาฉันแน่นอนล่ะ เกิดมาก็เพิ่งเคยใช้แหละ <laughs> ให้แบบให้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยหรือว่า ให้ได้รู้ว่าคุณค่าที่ใช้ไปเป็นยังไงบ้าง นอกจากความสะอาดที่ได้มาแล้วไม่ใช่แค่ความสะอาดนะมันคือความพยายามด้วยเข้าใจปะ เข้าใจถึงความพยายามตรงนี้ไหม กูก็เมื่อยใส่กางเกงขาสั้นนะกูก็อยากใส่แต่ว่า พอทำได้ใจจุดๆหนึ่งมันก็จะรู้ว่าเอ้ยมันใส่ไม่ได้นะขาสั้นนะเข้าใจปะล่ะ เพราะมันบ่งบอกถึงสรีระร่างกายถึงความพยายามหน้าตาอะไรเงี้ยมันฟ้องออกมาได้ไงหมายถึงว่านะ เพราะแบบ ถ้าฟิตเนี่ยคือยังสกปรก